แนะนำครับเว็บที่ดีที่สุดในตอนนี้ครับ LSM99 ครับที่รวมเว็บบอลไว้มากที่สุดในประเทศไทยครับได้ได้พร้อมกันมีทั้ง LSM99 Sport สโบสปอร์ต สามซิงสปอร์ต และก็สบาสปอร์ตเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วครับยังไงสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาจัดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สวัสดีครับช่องทีเด็ด LSM วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทรรศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับไม่พลาดทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้นะครับโอกาสจะถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะวันนี้เราจะไปที่ลาลิก้าสเปนเป็นราโยเบกาโนเปิดบ้านพบเลบันเต้คู่นี้แข่งตีสองนะฮะสนามกีฬาเอสตาดิโอนเดบากาเยกัสนะฮะกรรมการเป็นมาริโอชาวสเปนนะเคยเจอกันมา ยี่สิบห้า เกมเสมอ ห้า เจ้าบ้านชนะ เก้า ทีมเยือนชนะ สิบเอ็ด หก เกมหลังเลบันเต้ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ฟอร์มใช้ได้เลย ส่วนราโยสี่เกมหลังไม่ชนะใครนะแต่หกเกมหลังก็ชนะสองแล้วนะ เสมอสองแล้วก็แพ้สองนะราโยไม่ชนะสี่เกมหลังสุดนะผลงานเจอกันมาก็เป็นราโยดีกว่าชนะสามนะเลบันเต้ชนะสองเสมอหนึ่งนะก็ถือว่าไม่ขาดมากตัวคีย์ของราโยเป็นเซอร์จิกาดิโอล่ายิงไปเจ็ดลูกส่วนเลบันเต้เป็นโจเซ่ลูอิสโมราเลสยิงไปถึงสิบสามลูกนะน่าเชียร์เลบันเต้ว่ะตัวคีย์ใช้ได้เลยโอ้โห เลบันเต้อยู่สิบเก้าตกชั้นเรียบร้อยแล้วนะฮะส่วนราโยอยู่สิบสองก็ทรงๆการตารางแมตช์นี้เล่นตามสปิริตนะก็ดูแล้วเชียร์ราโยดีกว่าได้ในบ้านด้วยแมตช์สุดท้ายตอบปอปอต่อหน้าแฟนบอลก็ชอบเลบันเต้แต่เชียร์ราโยดีกว่าและคิดว่าคู่นี้มีโอกาสเสร็จราโยสูงเลบันเต้ไม่มีใจแล้วบอลตกชั้นนะเชียร์ที่ราโยบาเยกาโนลาลิก้าสเปนได้เลยอ่ะ ส่วนคู่ที่สองจะไปที่บุนเดสลีกาออสเตรียนะฮะเป็นลินซ์เจอแว็กเกอร์นะคู่นี้แข่งเที่ยงคืนเคยเจอกันมาแล้ว ยี่สิบห้า เกมเสมอ สี่ ลินซ์ชนะ สิบแปด ส่วนทีมเยือนชนะ สาม เกมเท่านั้นนะฮะแอมิล่าแว็กเกอร์ก็หกเกมหลังเก็บใช้ได้เกมเดียวเสมอสามแพ้สองฟอร์มไม่ดีเลยส่วนลินซ์ก็ เออเสมอเยอะนะเสมอสี่นะชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะเหนียวแน่นแพ้ยากนะ ก็หกเกมหลังเจอกันมาเป็นลิ้นชนะสี่นะ แอมิล่าแว็กเกอร์ไม่เคยชนะเลยว่ะนะก็เชียร์ลิ้นดีกว่านะ ฟอร์มของลิ้นก็ตัวคีย์เป็นซาซ่าโฮวานะครับยิงเจ็ดลูกแล้วก็มีนักเตะชาวญี่ปุ่นกองกลางเคโทนากามูระนะยิงหกลูกกองกลางแข็งแกร่งกว่าลิ้นนะแต่กองหน้าก็ยิงน้อยนะชาวชาวฝรั่งเศส ส่วนแว็กเกอร์เนี่ยก็เป็นโรมันเคิร์ชบวมนะยิงไปเก้าลูกนะอืมใช้ได้ใช้ได้ อันดับคะแนนก็อันดับแปดเจออันดับสิบเอ็ดนะอืมไปดูราคาดีกว่าเชียร์ลิ้นดีกว่าราคาลิ้นต่อ ครึ่งควบลูกนะแอดมิล่าเวเกอร์ก็ ใช้ได้นะแต่ชอบลิ้นมากกว่าอ่ะไม่แต่ชาวญี่ปุ่นด้วยเชียร์ลิ้นได้เลยนะคู่นี้นะทีเด็ดสองคู่นี้เจ้าบ้านหมดเลยนะทั้งลาโยลาลิก้าสเปนแล้วก็ออสเซียบุริก้าเป็นลิ้นในบ้านที่ว่ามีโอกาสเก็บชัยทั้งคู่เลยนะครับชอบทีเด็ดแบบนี้สามารถคลิกลิงก์ใต้โอตามเข้ามาจิ้มมาบวกกันได้เลยนะครับลุ้นฟุตบอลให้สนุกติดไปโนไม่หน่อยสนุกแน่นอนฟุตบอลเรามีให้ดูฟรีๆทุกคู่ทุกลีกนะครับไม่พลาด คลิกเข้ามาได้เลยนะครับยังไงวันนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับขอให้ท่านดูบอลได้สนุกเฮงๆรวยวันนี้สวัสดีครับ